ตัวนี้ก็ไม่เกินสามเอ่อไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ วี ดี ซี ครับผมท่านผู้ชม ตัวนี้ ไม่เกิน เก้าสิบห้า ไม่เกินร้อยมายังไงครับผมนี่ก็ไม่เกิน เก้าสิบห้า ครับผมนะ นี่ความแตกต่างของ ของไฟก็แตกต่างแล้วครับ นะความแตกต่างของไฟและก็น้ำหนักนะครับท่านผู้ชมครับผม เอามาชมกับความแตกต่าง
แวะชมสินค้าที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนะ
ของ เอบีกับ
ครับผม
Class D ครับผมนะ ก็คงจะ เข้าใจเดี๋ยวผมเอามา แนะนำอีก นะ ในการ
ชมคลิปเต็มที่สายทานซาวด์
ไลฟ์แบบแบบนะตัวนี้มันเป็น heatsink
channel YouTube ครับผม
สามนิ้วนะต้องลง กล่อง สี่จุดสอง ถึง ห้าจุดสอง ครับผม ถ้าลง ห้าจุดสอง ก็จะได้ก็จะได้ใช้พัดลมตัวใหญ่นะ ห้าจุดสอง พัดลมตัวใหญ่มันก็จะช่วยเราเป่า ระบายความร้อนดีครับผมนะฮะ <coughs> เดี๋ยวก็จะลง ห้าจุดสอง นั่นแหละนี่ตัวนี้ ใส่ switching รุ่น สามพันสอง ครับผมถ้าผมผมจะเล่น เล่นรุ่น สามพันสอง นั่นแหละ switching สามพันสอง ก็ ไม่แพงไม่น้อย ไม่มากนะ ขับกลาง กับกลางครับ กลางแหลมครับเบสเล็กๆครับผมไม่ได้แบบ ไปโชว์แบบงานดุดันครับผม รับงาน จะเน้นรับงาน คาราโอเกะก็สักพันห้า นะ กินเลี้ยงงานวันเกิด กินเลี้ยงแบบ งานแต่งเราก็เอาแบบสัก งาน สองพัน นะฮะช่วยๆอะไรประมาณนี้ เราจะซอฟ อุปกรณ์ลงนิดแล้วก็ รับงาน ราคาถูกๆครับผมนะสมมติเราประกอบแค่ หนักๆไปเขาไม่ให้เปิดจนพีคครับผมนะจริงๆครับผม ยกสัก คนเดียวก็สามารถยกได้สองคนสบายๆครับผมลักษณะ ไปสองคน นะ ไปออกงานสองคนนะประมาณนี้ช่วยกันยกตู้ ตู้สี่ใบเบสสี่ใบ กลางแหลม สี่ดอกกลางสี่ดอกแหลมสี่ดอกนะ เอาฮอนไปด้วยอะไรประมาณนี้มอนิเตอร์นิดอะไรประมาณนี้ เออ ลักษณะฮอนนี่ก็ช่วยพุ่งใกล้แล้วประมาณนี้นะประมาณนี้ท่านผู้ชมครับผม ก็ มาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผมความแตกต่างครับผม ความแตกต่างของค่า D กับ เอ บี ครับผม ถ้าชื่นชอบ หรือสอบถาม ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ มาตอบ นะให้ท่านผู้ชมครับผม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามให้น้องด้วยนะครับความแตกต่างของ เอ บี กับ Class D ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับ